สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม กลับมาพบกับผมนะครับ เมศเพชรยนต์อีกครั้งนะครับ วันนี้นะเอาใจสาวกนะครับ D-Max สายซิ่งนะคันนี้นะ เป็นรถที่จัดทรงมาแล้วหล่อๆแบบนี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะ เราไม่เยินเยอะแล้วคันนี้บอกได้เลยว่ารถสภาพดีมากนะ ข้างในใหม่มากๆนะครับ ใครที่หารถใช้งานอยู่นะ เป็นสายซิ่ง จัดทรงมาให้แล้วนะ บอกได้เลยว่าไม่ควรพลาดกับคันนี้นะครับผม แต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการหารถดีๆแบบนี้ มาถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับผม โอเค เราไปเริ่มกันเลยกับเจ้าคันนี้นะ คันนี้คือเจ้า Isuzu D-Max นะครับ 2.5Z นะ Highlander ด้วยตัวนี้นะครับ สีขาวนะ คันนี้เป็นรถปี 2015 นะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เครื่อง 2.5 หายากแล้วนะ ใครที่หากันอยู่บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ สภาพหล่อๆแบบนี้นะ จัดทรงมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ซื้อไปใช้อย่างเดียวเลยนะคันนี้นะครับ และที่สำคัญนะครับ คันนี้เลขไมล์นะครับอยู่ที่ประมาณ 150,000 กว่ากิโลแค่นั้นนะครับ ตกปีหนึ่งเนี่ยก็ร่วมๆ 20,000 โลนะ ซึ่งถือว่าเป็นปกตินะครับของรถที่การใช้งานจริงในแต่ละปีนะ คันนี้เนี่ยสภาพโดยรวมโดยรอบถือว่าหล่อเหลาเอาการเลยนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปเจาะกันเป็นจุดๆนะ ว่าคันนี้นะครับ มันน่าใช้ตรงไหนหล่อยังไงนะครับ และที่สำคัญเดิมตรงไหนกันบ้าง เราบอกทุกจุดนะ ตรงไหนทำสีเราก็บอกตรงไหนเดิมเราก็บอก แต่สิ่งที่เราเน้นย้ำอยู่ทุกคลิปและรถทุกคันของเราก็คือว่ารถเราไม่มีการชนหนักนะครับ ไม่มีการจมน้ำไม่มีการพลิกคว่ำตะแคงข้างหรือหงายท้องมานะ และที่สำคัญคือไม่มีการตัดต่อนะครับ เรารับประกันว่าไม่มีนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยจากเจ้าคันนี้นะ สังเกตคันนี้เป็นปี 2015 นะครับ สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนเลยคือกระจังหน้าตัวนี้นะ จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ พร้อมกับโลโก้ Isuzu นะครับ สวยงามชัดเจนเลย ไฟหน้ามาให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับ แล้วก็ไฟสูงเป็นแบบตัว Multi Reflector นะ บอกได้เลยว่าคันนี้หล่อจริงๆ หล่อมากๆนะครับ ด้านล่างมีไฟ DRL มาให้นะครับ เป็นขีดๆนะ รุ่นนี้นะครับ ถือว่าเป็นรุ่นแรกๆนะ ที่ Isuzu ใส่ไฟ Daytime Running Light หรือว่า DRL มาให้นะครับ หล่อมากเลยใส่แล้วหล่อจัดๆเลยนะ ในสมัยนั้นนะ เป็นรุ่นแรกๆเลยที่มีมาให้นะครับ ด้านข้างนะครับ กับตัวรถนะ สังเกตว่าตัวแก๊ประหว่างตัวกันชนหน้านะครับ กับตัวของแก้มนะครับ อันนี้เราชี้ให้เห็นเลยนะว่าห่างกันอยู่นะครับ ตัวกิฟอาจจะมีการล้านะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้นะ คันนี้เราเน้นย้ำเลยนะว่าเดิมนะครับ ไม่มีการชนหนักแต่มีการเก็บสีมานะ เราขายกันอย่างตรงๆนะครับ ตรงไปตรงมานะครับ คุณลูกค้าจะได้สบายใจนะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ ไปที่ล้อกันเลยคันนี้นะครับ อย่างที่เรียนไว้ว่าจัดทรงมาให้แล้วนะ ตัวล้อนะครับเป็นล้อนะครับแม็กที่ลูกค้าเดิมเปลี่ยนมานะรัดมาด้วยยางโอตานินะครับ SA 1000นะคันนี้เป็นขอบ 18 นะครับซีรีส์ยางคือ 265/60 R18 นะแล้วก็ยางเป็นปี 2020 นะครับดอกนะยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับสำหรับคนที่มองหารถที่ซื้อไปแล้วใช้งานเลยนะไม่ต้องไปทำอะไรต่อนะเรามาดูกันในซุ้มล้อนะครับคันนี้กับเจ้าคันนี้นะบอกเลยว่าเอี่ยมมากๆนะครับคันนี้บอกได้เลยว่าเดิมจริงๆโครงสร้างเดิมตัวถังเดิมทั้งหมดนะครับอย่างที่เห็นแบบนี้นะบอกได้เลยว่าสภาพถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเยี่ยมนะครับคันนี้นะและที่สำคัญโช้คนะครับเราตรวจสอบให้แล้วเหมือนเดิมว่าไม่มีรั่วไม่มีซึมนะใครที่ซื้อไปบอกได้คำเดียวว่าไม่ต้องซ่อมนะครับสบายใจได้กับออกรถกับผมเมธเพชรยนต์นะครับผมโอเคเรามาต่อกันที่ด้านบนต่อเลยคันนี้นะครับกระจกมองข้างคันนี้ปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือนะและมีไฟเลี้ยวมาให้ด้านล่างนะครับที่ตัวกระจกนะไม่ต้องกลัวนะครับเวลาขับแล้วจะโดนมอเตอร์ไซค์กระแทกหรืออะไรครับไม่พังนะบอกได้เลยว่าทนทานมากนะ ฟิล์มนะครับติดมาให้แล้วเป็นแบบประหลอดนะเงาเงาหล่อๆแบบนี้นะครับแต่ไม่เงามากนะกำลังดีเลยนะครับบอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับมือเปิดนะครับเป็นโครเมียมนะครับของ Highlander เป็นโครเมียมนะเพิ่มความหรูหราให้แน่นอนกับที่สำคัญสัญลักษณ์นะครับ Highlander ที่มากับทุกตัวที่เป็นรุ่นขับ 2 ยกสูงของเขานะบันไดข้างนะครับเป็นบันไดข้างเดิมจากโรงงานนะครับสภาพดีนะครับไม่มีรอยเบียดไม่มีรอยเฉี่ยวชนนะบอกได้เลยว่าหล่อมากๆและก้าวขึ้นได้อย่างเต็มขาเต็มเท้ามากๆเลยนะครับมาที่ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะมีตัว liner มาให้นะครับเป็น liner จากโรงงานเลยนะสภาพอยู่ในสภาพที่ถือว่าใช้ได้นะกับรถปี 2015 นะครับริ้วรอยจากการใช้งานนี่ถือว่าน้อยนะครับถ้าเทียบกับจำนวนปีรถนั้นและที่สำคัญตัวลอนของ liner เนี่ยยังมีอยู่ชัดเจนนะครับนั่นแปลว่ารถคันนี้ไม่ได้มีการบรรทุกหนักมานะอย่างหนักหน่วงนะคันนี้ใช้งานจริงปกติวิ่งเป็นหลักนะครับบรรทุกเรื่องรองนะด้านหลังเช่นเดียวกันนะครับมากับล้อแม็กนะครับขอบ 18 รัดด้วยยางโอตานินะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวซุ้มล้อกับแชสซีด้านหลังกันนะครับว่าจะมีสภาพเป็นอย่างไรกันบ้างนะ นี่นะครับเราให้ดูแชสซีก่อนเลยนะครับนี่สภาพนี้นะครับหลายคนอาจจะบอกว่าแชสซีขึ้นสนิมเล็กน้อยเราต้องบอกว่าเป็นปกตินะครับเพราะแชสซีมันคือเหล็กนะถ้าลูกค้าอยากจะได้หล่อๆนะครับแนะนำว่าไปพ่นกันสนิมนะตรงนี้เขาจะพ่นให้ด้วยนะครับก็เป็นการยืดอายุการใช้งานของตัวรถขึ้นไปได้อีกนะครับราคาไม่แพงราคาไม่แรงนะเดี๋ยวนี้มีหลายร้านหลายราคาแล้วก็คุณภาพดีๆนะครับที่เราไปทำกันนะครับซุ้มล้อแชสซีสวยงามหล่อๆแบบนี้นะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ด้านหลังเลยนะครับตัวเจ้า Isuzu D-Max 2.5Z Highlander คันนี้นะนี่นะครับ สังเกตคันนี้ด้านหลังตัวกันชนท้ายนะครับ เป็นตัวกันชนท้ายเต็มนะ เต็มเป็นโครเมียมด้านล่างและด้านบนเป็นแผ่นยางข้างบนนะครับ สังเกตสัญลักษณ์นะครับว่าเป็น DDI VGS แล้วนะครับ เป็นตัว Insight นะคันนี้และที่สำคัญนะครับ คันนี้มีกล้องมองหลังมาให้จากโรงงานนะ ลูกค้าไม่ต้องติดเพิ่มนะครับ ใครที่สนใจคันนี้อยู่นะครับ ไม่ต้องติดเพิ่มเลย คันนี้มีออปชันเดิมๆมาให้จากโรงงานเรียบร้อยนะครับ สภาพรอบคันอย่างที่เราเคยเรียนไว้ว่าคันนี้มีการเก็บสีมานะ บอกได้เลยว่าหล่อมากๆนะครับ ลูกค้าที่ซื้อไปไม่ต้องไปเก็บสีต่อแล้วนะ หล่อจริงๆ หล่อสุดๆนะครับ จัดทรงมาให้แล้วด้วยแม็กเป็นขอบ 18 เข้ากันอย่างดิบดีเลยนะครับ ใครได้ไปนี่ถือว่าคุ้มใช้งานมากๆเลยนะ ภายนอกสภาพจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ภายในที่ผมการันตีว่าใหม่มากๆ จะใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมเรามาต่อกันที่ด้านในนะ เราเริ่มกันจากแผงประตูฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับ ซึ่งเป็นปกติของรถกระบะส่วนใหญ่เนาะที่เน้นใช้งานนะครับพลาสติกแผงข้างจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะ เพื่อให้ทำการรักษาง่ายนะครับ เช็ดง่ายนะครับ กระจกนะครับเป็นกระจกไฟฟ้า4บานเป็นออโต้บานคนขับนะ มีปุ่ม central lock มาให้แล้วก็ปุ่มล็อกกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับ ครบครันนะ เรามาดูจากตัวบานประตูกันก่อนนะครับ สังเกตนะครับ นี่อย่างที่บอก นะครับ เรียบๆตะเข็บสวยๆหล่อๆแบบนี้มาเลยทีเดียวนะครับ นี่เนียนๆแบบนี้มาเลยนะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะ อันนี้คือประตูเดิมนะครับเดิมๆเลยนะ ไม่มีดานโดนจากด้านข้างมานะครับ เช่นเดียวกันเราดูกันต่อซอกเลย เรามาที่ซอกนะครับ นี่ตัวซอกนะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะครับ สังเกตได้เลยนะครับว่าซอกเดิมนะ ตัวเม็ดอาร์คตรงนี้ครับยังอยู่นะ เห็นจะไม่เอ่ยนะ ยังอยู่นะครับ ประตูยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สังเกตจากหัวน็อตนะ นี่เราถ่ายให้ดูเลยนะครับ หัวน็อตยังไม่มีรอยของการถูกไขนะ คันนี้ถูกเก็บสีมาบ้างนะครับอาจจะเป็นพวกฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะ แต่ด้านข้างแล้วเนี่ยคือเดิมหมดเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เสา B นะครับ เสา B เองนะครับ ตัวน็อตเองนะครับ ก็เดิมนะยังไม่มีรอยขันเลยนะ นี่เราให้ดูกันชัดๆแบบนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าสบายใจได้นะ รถเราไม่มีโดนมานะครับ ตัวอักษรนะครับ RB นี่คือทางขวานะ ประตูหน้าขวานะครับ right back นะประตูหลังขวานะ ชัดเจนไม่เคยถูกถอดนะครับ สติกเกอร์ความดันลมยางจากโรงงานมีมาให้นะ บอกได้คำเดียวว่าคันนี้เดิมจริง ๆนะครับ เรามาดูต่อกันเลยกับความเดิมนะครับไหนๆมาดูกันแล้วเนอะเรามาดูต่อกันที่ตัวของเม็ดอาร์คที่มาจากโรงงานนะครับ ไล่กันตั้งแต่เสา A pillar เลยนะ สังเกตดูเลยนะว่าสภาพนะครับ สวยๆหล่อๆแบบนี้เลยนะครับ อาจจะต้องใช้แสงเงาช่วยนะ นี่นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับ มีครบๆนะครับ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเราเปิดให้ท่านเห็นให้ท่านสบายใจนะครับ ซื้อก็สบายใจนะครับ เป็นเจ้าของขับไปก็ยิ่งสบายใจกันใหญ่ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านในกันต่อเลยนะครับ ครับผมเรามาต่อกันที่ภายในนะคันนี้นะครับภายในจะเป็นเบาะผ้านะเป็นเบาะผ้าให้สังเกตได้นะครับว่าเบาะอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเชียวนะมีรอยยับบ้างตามการใช้งานตามเลขไมล์นะครับแต่สภาพโดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะด้านในเองนะครับครบๆแบบนี้เลยนะตัวเบาะเองก็เป็นปรับแมนนวลนะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อตรงเรือนไมล์นะครับกับหน้าปัดแผงคอนโซลนะว่าจะเป็นอย่างไรกันไปชมกันเลย ครับผมเรามาต่อกันที่ด้านในเลยนะด้านในก็เริ่มต้นจากพวงมาลัยก่อนเลยนะครับคันนี้เป็นตัว Highlander นะครับเป็น Highlander แล้วพวงมาลัยเนี่ยก็จะหุ้มหนังมาให้นะครับสปอร์ตนะครับกระชับมือนะแน่นๆแบบนี้เลยนะครับเลี้ยวแล้วก็มั่นใจนะพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางนะกระจกอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับก็คือจะเป็นกระจกที่ปรับไฟฟ้านะแต่พับมืออย่างที่แสดงให้เห็นกันนะครับเรามาดูกันต่อที่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ Isuzu เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะชัดเจนแบ่งซ้ายขวานะครับฝั่งซ้ายวัดรอบนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นความเร็วนะที่สำคัญสุดคือตรงกลางนะครับจะบอกเลขไมล์รวมนะอย่างที่เรียนไว้ 155,756 กิโลแค่นั้นเองนะครับตกปีหนึ่งวิ่งไม่ถึง 20,000 โลนะซึ่งถือเป็นการใช้งานปกติของรถยนต์ทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีตัวแถบนะครับฝั่งซ้ายเป็นความร้อนนะครับฝั่งขวาเป็นน้ำมันนะอันนี้ชัดเจนนะครับมาต่อกันที่ตัวแผงคอนโซลกลางนะครับด้านบนก็จะเป็นตัวกล่องใส่ของนะกดข้างบนเด้งขึ้นได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไฟฉุกเฉินไฟ hazard นะตัววิทยุตัวนี้จะเป็นแบบโมดูลแล้วนะครับเป็นแบบ2ดินนะแต่ฝังมาในตัวคอนโซลนะสามารถเล่น CD ได้นะครับแล้วก็เล่นวิทยุได้นะครับตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับเพราะว่ารับโทรศัพท์จากปุ่มนี้ก็ได้ด้วยนะบอกได้เลยว่าเครื่องเดียวคุ้มค่ามากๆแถมที่สำคัญนะครับอย่างที่เรียนไว้คือมีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะสภาพการใช้งานยังใช้ได้กล้องชัดเจนนะครับภาพไม่สั่นนะ ดีมากๆเลยอันนี้นะส่วนด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม control แอร์ทั้งหมดซึ่งจะเป็น manual นะครับคันนี้นะ ก็ทนทานต่อการใช้งานนะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้นะครับที่เป็นปุ่ม ไล่ฝ้านะครับตรงนี้ที่มาเพิ่มเติมนะที่เหลือก็เป็นปุ่มโหมดแอร์นะครับแรงลมแอร์แล้วก็ความเย็นเนาะส่วนเกียร์คันนี้เนื่องจากเป็นตัว 2.5 นะครับ 2.5 สัญลักษณ์ของเขาคือเกียร์ manual 5 speed นะแต่บอกได้เลยว่าคำว่า Isuzu นะครับต่อให้เป็นเกียร์ 5 speed ก็ประหยัดได้นะลูกค้าทุกคนรู้ซึ้งดีอยู่แล้วครับถึงขึ้นชื่อของคำว่ารถ Isuzu นะความประหยัดต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมคอนโซลกลางนะครับเบรกมือเป็นเบรกมือปกตินะดึงใช้งานได้นะครับคอนโซลกลางเองเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้เปิดขึ้นมาก็สามารถใส่ของได้เยอะพอสมควรเลยนะครับเช่นเดียวกันนะครับไปที่คอนโซลด้านหน้านะเอกลักษณ์ของเขาอีกอย่างหนึ่งก็คือคอนโซล2ชั้นนะครับอันนี้นะนี่ชัดเจนเลยนะครับชั้นล่างเอาไว้ใส่เอกสารนะชั้นบนเอาไว้ใส่ของจุกจิกและมีช่อง power outlet มาให้1ช่องนะครับในกรณีต่อสายเสียบชาร์จมือถือนะสามารถทำได้นะครับตัวเบาะผ้าฝั่งคนนั่งหน้าเองก็ถือว่าอยู่ในสภาพที่ บอกได้เลยนะว่าเกือบ 100% เลยครับรอยยับแทบไม่มีเลยนะคันนี้บอกเลยว่าเจ้าของเดิม น่าจะใช้คนเดียวเป็นส่วนใหญ่นะครับคนนั่งน้อยมากนะรวมถึงด้านหลัง นะครับเดี๋ยวผมเปิดแฟลชให้ดูนะ นะครับ ด้านหลังเองก็สภาพเบาะนะครับ เนี่ยผมถ่ายให้ดูนะว่าค่อนข้างใหม่มากๆเลย ใครที่ได้ไปบอกได้เลยนะครับว่า เหมือนรถใหม่สภาพภายในผมกล้าการันตีคันนี้นะ โดยเฉพาะเรื่องเบาะนะครับ อันนี้เราเก็บงานอยู่แค่ 90% นะ เดี๋ยวก่อนที่ลูกค้าจะรับรถไปเนี่ย เรามีการเก็บงานเพิ่มให้อีกนะครับ ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะ ขนาด 90% ยังหล่อขนาดนี้นะ ถ้าเก็บครบ 100% บอกได้เลยว่าสภาพนี่ ทุกคนขับไปนี่ทุกคนต้องอิจฉาแน่นอนนะครับ ด้านบนไฟอ่านแผนที่ติดครบนะครับ แล้วก็มีกล่องเก็บแว่นให้นะ ม่านบังแดดเองนะครับ ยังมีพลาสติกหุ้มอยู่เลยนะครับ สภาพภายในนี่คือยังไม่ขาดนะ ตัวพลาสติกเองบอกได้เลยว่ายังไม่แกะด้วยนะครับ พลาสติกตัวนี้เองยังไม่แกะด้วยนะ ฝั่งซ้ายก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ปกติเลยนะ นี่เปิดได้นะครับ แต่จะยังไม่มีไฟให้นะ โอเค ด้านในประมาณนี้ที่เราให้ดูกันนะ บอกได้เลยว่าสภาพใหม่มากๆ ใครที่สนใจอยู่ที่หาอยู่กับเจ้า 2.5 ตัวนี้นะ Highlander บอกได้เลยว่าคันนี้ไม่น่าพลาดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะว่าห้องเครื่องจะเป็นสภาพไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แล้วเอามาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้าของเจ้า D-Max คันนี้นะ บอกได้เลยว่าสภาพนะครับ เลี่ยมๆใสๆนะครับ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะครับ ไม่มีอะไรที่เป็นของเหลวที่รั่วซึมออกมานะ คันนี้เราตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องพูดได้เลยว่าแห้งๆเนียนๆนะครับ ซื้อไปใช้ได้กันอีกยาวๆนะ คันนี้บอกได้เลยนะครับ เราให้ดูที่ห้องเครื่องกันก่อนเลยนะ หลายคนเป็นกังวลกับไมล์150,000นะ ซึ่งจริงๆแล้วเราบอกได้เลยว่าสำหรับรถกระบะเนี่ยไมล์150,000เนี่ยครับถือว่าไม่เยอะนะ ต่อให้เป็นรถเก๋งเองก็ไม่เยอะนะครับกับปี 2015 นะ คันนี้ถือว่าลูกค้าใครได้ไปรถสภาพดีๆเลยนะครับ เรามาดูกันต่อความเดิมของเจ้าคันนี้นะ บอกได้เลยว่าฝากระโปรงนะครับ เป็นฝาเดิมโรงงานนะครับ ดูจากอะไรนี่ มีสติกเกอร์นะครับ ข้อมูลการบำรุงรักษาให้นะ เพราะถ้าเป็นฝานอกเนี่ยไม่มีให้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเจ้าฝาแท้จากโรงงานประกอบเลยใส่มาให้นะ อย่างที่เรียนไว้นะครับ คันนี้นะครับไม่มีโดนนะ สังเกตรอยตะเข็บ หรือรอยรูต่างๆ เม็ดอาร์คยังมีอยู่ครบนะครับ คันนี้นะ แต่เราต้องยอมรับว่ามันมีการเก็บสีมานะครับ คุณลูกค้า อันนี้เราคุยกันตรงๆนะ เราคุยกันตรงๆเลย ไม่อยากให้เสียความรู้สึกว่ามีการโกหกหลอกลวงกันนะ เพชรยนต์เราไม่มีนะ เราถือความซื่อสัตย์สุจริต และความสบายใจของลูกค้ามาเป็นอันดับแรกนะครับ อันนี้มีการเก็บสีมา แต่ต้องบอกว่ารถคันนี้ไม่มีโดนหนักมาเลยนะ ขอให้สบายใจและเชื่อมั่นในตัวเราและตัวผมด้วยนะครับ เมธเพชรยนต์นะ บอกได้เลยนะครับว่าใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆกับคันนี้นะครับ นี่คันนี้เราให้ดูนะ นะครับเพลทรถก็ยังอยู่นะครับคันหน้านะครับก็ยังอยู่เดิมๆนะครับรูกลมๆยังสวยๆอยู่นะคันนี้นะเนี่ยนะครับตรงนี้เราให้ดูกันนะครับไล่ไปเรื่อยๆนะตัวรอยเม็ดอาร์คนะครับก็ยังมีอยู่นะสังเกตนะแต่อย่างที่บอกว่าคันนี้เก็บสีมาแน่ๆนะครับเราคุยกันตรงๆนะครับเราไม่ต้องมาหลอกลวงกันนะอะไรทำอะไรไม่ทำผมรับประกันว่าผมเมธเพชรยนต์เป็นคนตรงๆนะคุยกันแบบนี้อยากให้ลูกค้าสบายใจนะครับแต่เห็นแบบนี้ยืนยันเหมือนเดิมนะครับคันนี้เดิมจริงๆเดิมทุกส่วนนะครับโดยที่เดิมที่นี้หมายความว่าไม่มีการชนหนักนะคุณลูกค้าไม่มีการชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับไม่มีตะแคงไม่มีหงายท้องมานะคันนี้นะครับเรามาย้ำรายละเอียดกันอีกครั้งนะกับเจ้า Isuzu นะครับ 2.5Z Highlander คันนี้เป็นรถปี 2015 นะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 155,000 กว่ากิโลนะครับตามที่ผมได้ถ่ายไปเมื่อกี้นะให้ทุกท่านได้ดูนะและที่สำคัญนะครับ ราคาของเจ้าคันนี้อยู่ที่เพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะใครที่สนใจอยู่ไม่อยากให้พลาดนะบอกได้เลยว่าราคาแบบนี้นะครับน่าโดนใจมากๆกับเจ้า 2.5 ซึ่งเป็นตัวรถที่หายากแล้วนะตอนนี้จะมีอยู่ส่วนใหญ่จะเป็น 1.9 นะครับใครที่หา 2.5 อยู่ไม่อยากให้พลาดด้วยประการทั้งปวงนะและที่สำคัญนะครับลูกค้าท่านไหนที่เครดิตดีเนี่ยสามารถทำฟรีดาวน์ได้นะหรือขับฟรี 90 วันนะครับบอกได้เลยอยากได้แคมเปญไหนเราจัดให้คุณได้ทุกอย่างนะที่สำคัญติดต่อมาหาผมนะครับที่เมธเพชรยนต์เลยนะที่เบอร์ 094 629 8924 นะครับบอกได้คำเดียวว่าถ้าพลาดแล้วคุณจะเสียใจยังไงวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเจ้า D-Max คันนี้ผมคงต้องลาไปก่อนแล้วนะและฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะเพื่อจะได้รับชมรถดีๆที่ผมจะนำมาเสนอให้นำมารีวิวให้รับชมในตอนต่อไปนะครับยังไงวันนี้ถ้ามีความผิดพลาดประการใดผมเองนะครับเมธเพชรยนต์ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะยังไงวันนี้ต้องกราบลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ